สวัสดีค่ะดิฉันพรรณรายณ์ บัณฑิตนะคะ อายุ 65 ปีอาชีพแม่บ้านค่ะเกษียณงานมาแล้ว5 ปีค่ะ ใครแนะนำให้มาเรียนรุ่นนี้เหรอคะน้องโอ กิติมาค่ะครูนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ 45 รุ่นเดียวกันค่ะครูโอ แนะนำให้เรียน เราก็บอกว่าเรียนได้ยังไงล่ะเป็นติดโควิดกันเขาปิดกันจะไปเรียนได้ยังไงล่ะ น้องโอบอกเขาเรียนออนไลน์ครับพี่ค่ะก็ตกลงน้องโอบอกเรียนเลยนะคะเดี๋ยวหนูสมัครให้เลยอ่ะไม่ขัดใจน้องก็เลยให้น้องสมัครให้แล้วก็เรียน แล้วเคยถามและถามว่าเคยเรียนที่ไหนค่ะเรียนที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยการแนะนำของ เจ๊อาแม่ดองนะคะคนจังหวัดกาญจนบุรีตอนนั้นไปอยู่กาญจนบุรี2 เดือนค่ะแม่อาแม่ดองแนะนำให้เรียนค่ะ แล้วก็เรียนได้ที่นั่น2 เดือน ก็มาต่อที่กำแพงเพชรยังคิดว่าเอ๊ะจะจบได้ยังไง เราเรียนที่โน่น2 เดือนแล้วมาเรียนที่นี่4 เดือน แล้วขับรถไปกลับต้อง60 กว่ากิโล แต่ความมุ่งมั่น ที่ระลึกถึงพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อก็ทำให้เราเรียนสำเร็จแล้วก็ไปสอบที่วัด ธรรมมงคลเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2563 ค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรมีความรู้สึกว่าได้เรียนครั้งนี้ก็เหมือนเราได้ทบทวน ความรู้เก่าๆแล้วก็ได้เพิ่มความรู้ใหม่ๆเข้ามาอีกมีความรู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็ทำให้เรามีความสุข แล้วทำให้ครอบครัวลูกหลานที่อยู่กับเราเขาก็มีความสุขไปด้วย เพราะว่าเราแผ่ บุญกุศลถึงเขาให้เขาได้รับบุญกุศล แล้วกราบขอบคุณอาจารย์ สมเกียรติพี่เลี้ยงทุกท่านที่คอยแนะนำ ให้ความรู้ให้การแนะนำความภาคภูมิใจอันนี้ ภาคภูมิใจมากค่ะที่พี่เลี้ยงและอาจารย์ทุกท่านไม่เคยทอดทิ้งและแนะนำให้อยู่เสมอ มา แล้วก็จะปฏิบัติตนไปอย่างนี้เรื่อยๆเพื่อเป็นบุญของเราเสริมบุญบารมี พลังจิตของเราขอ ให้บุญบารมีของหลวงพ่อช่วยดลบันดาลให้ครอบครัวของเราจงมีความสุขตลอดไปค่ะสาธุ